จน จนที่สุดในหมู่บ้าน มีลูกหลายคน ถ้าว่าสิซื้อหอยแครงโลนึงไปให้ลูกเก้าคนกิน มันสิพอกันกินบ่ทุกคน ถ้าสิซื้อหลายก็บ่มีเงิน เพราะฉะนั้นพ่อแม่ก็บ่ได้เคยซื้อหอยคงหอยแครงให้กิน มีแต่กินปลา กินปู กินหอยตามธรรมชาติ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ไทยลาวเมื่อสุขุสุคน มาพบมาพ้อกับบ่าวต้น มื้อนี้บ่าวต้นพาพี่พาน้องมากินข้าวแลงนำกันทุกคนเนาะ มาเด้อกินข้าวแลงนำบ่าวต้นทุกคน มื้อนี้บ่าวต้นก็ได้ป่นเห็ดฟางครับทุกคน แล้วก็ข้าวเหนียวพี่น้อง แล้วก็ผักเนาะ แล้วไข่ต้มไข่เป็ด ไข่เป็ดฟองหนึ่งเนาะทุกคน มากินนำบ่าวต้นเด้อ บ่าวต้นบ่ได้ซื้อทุกคน บ่าวต้นเฮ็ดเองเนาะ เฮ็ดเอง ส่วนหลายกับข้าวบ่าวต้นบ่ได้ซื้อเนาะ บ่าวต้นเป็นคนมักเฮ็ดกับข้าว บ่าวต้นก็เลยแบบเฮ็ดเอง น้องมนต์เพิ่นซื้อเห็ดฟางมามื้อวานนี่ ก็เลยแบบว่าป่นเห็ดฟางมื้อนี้ทุกคน มากินข้าวนำกันพี่น้อง กินข้าวแล้วบ่เนาะพี่น้อง มีหยังกินข้าว มาเด้อ มากินนำบ่าวต้นเด้อ บ่าวต้นเบื่อหมูเบื่อไก่พี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อแต่เว็นจักสิกินอีหยัง กับข้าวบ่อึดบ่อยาก แต่ว่าบ่ฮู้สิกินอีหยัง พี่น้องคือเป็นคือกับบ่าวต้นบ่ อยากกินแบบว่า ลวกผัก ป่น น้ำพริกไปซั่นเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวต้นกินข้าวเหนียวมื้อนี้ ถามว่ากินข้าวเจ้าได้บ่ กินข้าวเจ้าก็อิ่มคือกันทุกคน บ่าวต้นซุมื้อกินข้าวหยังก็ได้เนาะ แต่ก่อนบ่าวต้นมากรุงเทพฯใหม่ๆเนาะ กินข้าวเจ้านี่บ่แล้วเลยพี่น้อง บ่แล้วเลยตั้งแต่ 20 ปีขึ้นหลังเนาะ กินข้าวเหนียวเนี่ย กินข้าวเจ้านี่บ่แล้วเลย มากรุงเทพฯใหม่นี่ พะโล้นี่สิเหม็นพะโล้ทุกคน เพราะว่าบ้านบ่าวต้นบ่เคยมีพะโล้เนาะ บ่เคยมี เหม็นพะโล้เหม็นแฮง ບ່າວຕົ້ນນີ້ເປັນຄົນມັກເຮັດກັບເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮັດກັບເຂົ້າ. ພໍ່ບ່າວຕົ້ນກໍມັກເຮັດກັບເຂົ້າ ພໍ່ບ່າວຕົ້ນ ແຕ່ແມ່ບ່າວຕົ້ນເພິ່ນບໍ່ເຮັດກັບເຂົ້າ ມີແຕ່ພໍ່ບ່າວຕົ້ນເຮັດເນາະ. ແຕ່ວ່າລູກໆກັບບ່າວຕົ້ນກໍມັກເຮັດກັບເຂົ້າ ນ້ອງຊາຍຂອງບ່າວຕົ້ນກັບບ່າວອິວກໍມັກເຮັດກັບເຂົ້າເນາະ ມັກເຮັດກັບເຂົ້າ ເພາະວ່າໃນເມື່ອມື້ໜຶ່ງເນາະ ເຮົາໃຫຍ່ຂຶ້ນມາ ພໍ່ແມ່ເຮົາບໍ່ຢູ່ ເຮົາຕ້ອງຊ່ອຍເຫຼືອຕົວເອງໄດ້ ບ່າວຕົ້ນຄິດຈັ່ງຊີ້ເນາະທຸກຄົນ. ບາງຄົນຊິຖາມບ່າວຕົ້ນວ່າເປັນຫຍັງຄືກິນປະຢັດແທ້? ສຳລັບບ່າວຕົ້ນເນາະ ບ່າວຕົ້ນວ່າບ່າວຕົ້ນບໍ່ໄດ້ປະຢັດໃດ ກິນແຄ່ນີ້ກໍອີ່ມແລ້ວທຸກຄົນເນາະ ກິນແຄ່ນີ້ກໍອີ່ມແລ້ວ. ແຕ່ຕອນບ່າວຕົ້ນຍັງນ້ອຍຫັ້ນ ເຂົ້ານີ້ ເຂົ້າໜຽວຊື່ໆນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າໜຽວຊື່ໆນີ້ ຍັງບໍ່ມີກິນເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ແບບວ່ານາກໍນ້ຳຖ້ວມ ມີນາຢູ່ແປງໜຶ່ງເນາະ ນ້ຳຖ້ວມ ກໍບໍ່ມີເຂົ້າກິນ. ບາງວັນກໍແມ່ກໍໄປຫາຂາຍໜໍ່ໄມ້ ໄປຫາຂາຍປາທີ່ພໍ່ເພິ່ນຫາມາ ແລ້ວກໍຊື້ເຂົ້າກັບກະປ໋ອງທຸກຄົນ ຊື້ເຂົ້າກະປ໋ອງເນາະພີ່ນ້ອງ. ຖ້າພີ່ນ້ອງແບບວ່າ พี่น้องอาจสิเคยเห็นเนาะ กระป๋องที่เพิ่นเขาขายจกนะ ที่แม่ค้าจกเพิ่นขายทั่วๆไปนะ กระป๋องนั่นแหละ แม่บ่าวต้นซื้อมา ซื้อข้าวสารมา บางวันก็ได้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวถือว่าโชคดีที่สุดถ้าได้ข้าวเหนียว ถ้ามื้อใดขายปลาบ่ได้ ขายหน่อไม้บ่ได้ ก็แม่เพิ่นซื้อข้าวจ้าวมา แล้วก็มาก็ต้ม บ่าวต้นกับน้องกับเอื้อยก็พากันกิน บ่แม่นว่าสิอึดอาหาร อึดอาหารได้ทุกคน อึดข้าว แม้แต่ข้าวก็ยังอึด แต่ก่อน แต่ก่อนบ่ได้เฮ็ดนาปังทุกคน เฮ็ดนาก็เอาควายไถนาเอา บ่ได้เฮ็ดนาปัง คนก็บ่ได้ฉลาดคือตอนนี้ ตอนนี้โลกมันก็ไปหมุนไปไวแล้วทุกคน แบบคนก็ฉลาดขึ้น ซุมื้อนี้อยู่เฮือนบ่าวต้นน่ะบ่ได้เฮ็ดนาเนาะ บ่ได้เฮ็ดนา พ่อบ่าวต้นก็บ่ได้เฮ็ดนา ลูกใหญ่มาแล้วก็ ลูกก็มาเฮ็ดงานกรุงเทพฯ ก็ฝากเมือให้พ่อเนาะ ข้าวก็บ่ได้อึด ทุกมื้อนี้เนาะทุกคน บ่ได้อึด พอได้อยู่ได้กิน แต่ว่าบ่ได้ขายเนาะ เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดนา ครอบครัวบ่าวต้นก็ น้องๆของบ่าวต้นเองเนาะ ลืมตาอ้าปากได้ก็เพราะประเทศไทยนั่นแหละทุกคน บ่าวต้นก็อยากขอบบุญขอบคุณประเทศไทยเนาะ ถ้าบ่มีประเทศไทยก็ พวกน้องๆของบ่าวต้น รวมทั้งบ่าวต้นเองก็ ชีวิตก็คือสิบ่ฮู้ว่าไปอยู่ไสเนาะทุกคน ถ้าบ่มีประเทศไทยก็คือว่า ถามว่าก็ยังสิทุกข์คือเก่าหั้นแหละเนาะ แต่ว่าน่าสิมีอยู่มีกินกว่าตั้งแต่สมัยอดีตเนาะทุกคน เพราะว่าทุกวันนี้มันก็มีแนวเฮ็ดแนวหาหลายๆอย่าง แต่ว่าพอมาอยู่ประเทศไทยแล้วก็ เฮาก็มีชีวิตที่ดีขึ้น มีชีวิตที่ดีขึ้น จากบ่เคยได้เห็นเงินหมื่น ก็ได้เห็นเงินหมื่นเพราะประเทศไทยทุกคน มาทำงานในประเทศไทย การอยู่การกิน การใช้ชีวิต สำหรับบ่าวต้นแล้ว บ่าวต้นว่าโอเค สะดวกสบายเนาะทุกคน อยากกินหยังก็ได้กินน่ะ อยากกินหยังก็ได้กิน เพราะว่าเฮาทำงานทุกมื้อ อยากกินหยังก็ได้กิน จากสิ่งที่บ่เคยได้กิน คือหอยแครงนี่ บ่าวต้นบ่เคยกินเลยอยู่บ้านเนาะ อยู่บ้านบ่าวต้นบ่เคยกินหอยแครง คันว่าสิซื้อกินอาหารทะลงทะเลก็เอาเงินมาไสซื้อทุกคน พ่อแม่ก็จน จนที่สุดในหมู่บ้าน มีลูกหลายคน ถ้าว่าสิซื้อหอยแครงโลหนึ่งไปให้ลูกเก้าคนกิน มันสิพอกันกินบ่ทุกคน ถ้าสิซื้อหลายก็บ่มีเงิน เพราะฉะนั้นพ่อแม่ก็บ่ได้เคยซื้อหอยคงหอยแครงให้กิน มีแต่กินปลา กินปู กินหอยตามธรรมชาติ กะขอบบุญขอบคุณเนาะพ่อแม่เพิ่นที่เพิ่นเลี้ยงมาจนฮอดปัจจุบัน ถึงว่าเพิ่นบ่มีมูลมังมรดก หรือว่าเพิ่นบ่ได้เลี้ยงดีหรูหราคือคนอื่นเขา บ่าวต้นก็อยากขอบบุญขอบคุณพ่อแม่ที่เพิ่นเลี้ยงมา พอเฮาใหญ่แล้ว ชีวิตของเฮา เฮาอยากเป็นแนวใด เฮาก็กำหนดเอง ถ้าเฮาอยากมีอนาคตที่ดี เฮาก็ขยันประหยัด อดออม สู้ทน ความคิดของบ่าวต้นแค่นั้นเนาะ พ่อแม่เพิ่นเลี้ยงเฮามาใหญ่ ถือว่าเป็นบุญอันล้นเหลือสำหรับบ่าวต้นแล้ว ใหญ่มามื้อนี้เฮาก็ต้องหาเอาเอง เฮาอยากให้ชีวิตเฮาดีขึ้น อยากให้ครอบครัว อยากให้ลูกเฮามีชีวิตที่ดีขึ้น เฮาเป็นผู้กำหนดเอง สำหรับคนที่คิดว่ามาทำงานในประเทศไทยบ่มีเงินเก็บ ก็เป็นที่ตัวเขาเองนั่นแหละทุกคน ถ้าว่ามาทำงานในประเทศไทยแหละกินแบบบ่าวต้นนี่ บ่หลิ้นการพนัน บ่สั่งของออนไลน์ บ่ใช้เงินฟุ่มเฟือย กินแบบนี้ทุกคน กินแบบนี้คือเห็ดฟางบ่าวต้น เมียบ่าวต้นซื้อมาก็ 30 บาท 30 บาทก็กินอิ่มแล้ว คาบต่อไปก็ได้กินได้อีกทุกคน 30 บาท บักหลายๆ นี่ เงินเหลือแน่นอนเนาะ ถ้าเฮาบ่ฟุ่มเฟือย บ่ใช้เงินเกินโตหั้นนะ บ่สั่งของออนไลน์ บ่หลิ้นการพนัน มีเงินเก็บแน่นอนทุกคน บางคนคิดว่ามาทำงานในประเทศไทยแล้ว เห็นเงินได้เท่าใดใช้หมด ว่ามื้อหน้าต้องหาใหม่ มื้อหน้าก็หาได้ สำหรับบ่าวต้นบ่ได้คิดแบบนั้นเนาะ คนเฮามันก็ทำมื้อนี้ให้ดีที่สุด สำหรับมื้ออื่นจักสิเกิดอิหยังขึ้นกับเฮา เพราะฉะนั้นแล้วบ่าวต้นจึงประหยัดทุกคน ประหยัด เก็บ อบออม อดออมเนาะ ถ้าเกิดมื้อหนึ่งเฮาเจ็บป่วยขึ้นมาเด้ เฮาบ่มีเงิน สิเอาเงินมาไส บ่าวต้นก็เลยแบบว่า เก็บประหยัดไว้ให้ดีที่สุด เรื่องเงินเรื่องทอง สำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวต้นก็สิอำลาพาจากไปแล้วพี่น้องเนาะ อำลาพาจากพี่จากน้องไปแล้ว ขอบบุญขอบคุณ FC ทุกๆ คนที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวต้นเนาะ ขอบบุญขอบคุณประเทศไทยที่ให้โอกาส ให้ที่ทำมาหากินแรงงานลาวหลายๆ คน รวมทั้งบ่าวต้น และกะพี่น้องของบ่าวต้นเนาะ ถ้าบ่มีประเทศไทยนี่ แม้แต่ชีวิตของบ่าวต้นเอง หรือว่าชีวิตของครอบครัวอื่น รวมทั้งพ่อแม่ ญาติใกล้ชิด กะบ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใด พอมีประเทศไทย พอประเทศไทยเพิ่นให้โอกาส เข้ามาทำงาน เข้ามาทำมาหากินอยู่ในประเทศไทย ชีวิตพ่อแม่ ชีวิตอ้ายเอื้อยน้อง ชีวิตคนใกล้ชิด หรือว่าเศรษฐกิจอยู่ในหมู่บ้านของ สปป ลาว ก็ขับเคลื่อนด้วยเงินบาท ขับเคลื่อนด้วยเงินที่บ่าวต้นและก็เพื่อนๆ แรงงานลาวทุกๆ คนมาขายแรง ส่งเงินตราเข้าประเทศ บ่าวต้นก็อยาก ขอบบุญขอบคุณแทนคนลาวทุกๆคน จากหัวใจ จากข้างในหัวใจของบ่าวต้นเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวต้นขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม